เคยไหมครับ ตั้งเป้าหมายทีไรก็ล้มเหลวทุกที ไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่ง แต่เพราะคุณอาจจะยังไม่รู้วิธี วันนี้เราจะมาบอก 5 ขั้นตอน สู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และเป็นจริงได้
โอ้โห มีนาอยากรู้แล้วค่ะว่าต้องทำยังไงให้สำเร็จ
ฟังตอนนี้ แล้วคุณจะรู้ว่า เป้าหมายไม่ใช่แค่ความฝัน แต่คือสิ่งที่สร้างได้จริง
ยินดีต้อนรับสู่ The Shortkey Podcast Podcast ที่จะเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสของคุณ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะกับ The Shortkey Podcast Podcast ที่จะเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสของคุณค่ะ
ผมตะวันครับ
และมีนาเองค่ะ
มีนาเคยตั้งเป้าหมายอะไรในชีวิตไหมครับ เช่น อยากลดน้ำหนัก อยากมีเงินเก็บ อยากเรียนภาษาใหม่
โอ้โห ตั้งเยอะเลยค่ะพี่ตะวัน ทุกปีเลยค่ะ แต่สุดท้ายก็ไม่ค่อยสำเร็จสักทีค่ะพี่ตะวันรู้สึกว่ามันยากมากๆเลยค่ะ
ๆ นั่นแหละครับคือปัญหาของคนส่วนใหญ่ เรามักจะตั้งเป้าหมาย แต่ขาดวิธีการที่จะทำให้เป้าหมายนั้นเป็นจริงได้ครับ
จริงค่ะ เหมือนแค่ตั้งเป้าหมายไว้ลอยๆ แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนหรือทำยังไงให้ไปถึงเป้าหมายได้เลยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการตั้งเป้าหมายและทำให้สำเร็จครับ เพราะการมีเป้าหมายที่ชัดเจน และมีกลยุทธ์ที่ดี เป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในทุกๆ ด้านของชีวิตเลยนะครับ
อยากรู้แล้วค่ะพี่ตะวัน เราจะสร้างเป้าหมายให้สำเร็จได้อย่างไรคะ
ดีเลยครับ วันนี้เราจะมาบอก 5 ขั้นตอนสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ และเป็นจริงได้ รับรองว่าฟังจบแล้ว คุณจะมีแผนที่นำทางที่ชัดเจน และพร้อมที่จะลงมือทำเพื่อให้เป้าหมายของคุณเป็นจริง
ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกขั้นตอนการสร้างเป้าหมาย เรามาทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมเป้าหมายถึงสำคัญขนาดนั้นครับ
ก็น่าจะทำให้ชีวิตมีทิศทางใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่มันมีประโยชน์มากกว่านั้นเยอะเลยนะ การสร้างแรงบันดาลใจและแรงผลักดัน เป็นเป้าหมายที่ชัดเจนจะทำให้เรามีพลังในการลุกขึ้นมาทำสิ่งต่างๆ ช่วยกำหนดทิศทางทำให้รู้ว่าต้องเดินไปทางไหน ไม่หลงทาง หรือเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น ช่วยในการตัดสินใจ เมื่อมีเป้าหมายที่ชัดเจน การตัดสินใจในแต่ละวันก็จะง่ายขึ้นเพราะเราจะเลือกสิ่งที่สนับสนุนเป้าหมายของเรา ช่วยให้เราวัดผลความก้าวหน้าทำให้เราเห็นว่าเราเดินทางมาไกลแค่ไหนแล้ว และรู้ว่าต้องปรับปรุงอะไรบ้าง แถมยังสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวคุณเอง เมื่อคุณทำเป้าหมายสำเร็จ คุณจะรู้สึกภูมิใจในตัวเอง และมีกำลังใจที่จะตั้งเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นต่อไป
ฟังแล้วรู้สึกว่าการมีเป้าหมายนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ และเป้าหมายที่ดีไม่ใช่แค่ความฝันลมๆแล้งๆแต่มันคือสิ่งที่เราสามารถลงมือทำได้จริงครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ 5 ขั้นตอนที่จะช่วยให้คุณสร้างเป้าหมายให้สำเร็จกันเลย เริ่มจากขั้นตอนที่ 1 ตั้งเป้าหมายแบบ SMART SMART Specific Measurable Achievable Relevant และ Time Bound ครับ
SMART คืออะไรคะพี่ตะวัน
เป็นหลักการที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในการตั้งเป้าหมาย เพื่อให้เป้าหมายนั้นมีความชัดเจนและเป็นไปได้ครับ S specific เฉพาะเจาะจง เป้าหมายต้องชัดเจนไม่คลุมเครือ เช่น ไม่ใช่แค่อยากรวย แต่เป็นอยากมีเงินเก็บ 1 ล้านบาท M measurable วัดผลได้ ต้องมีตัวเลขหรือเกณฑ์ที่ใช้วัดความสำเร็จได้ เช่น ลดน้ำหนัก 5 กิโลกรัม อ่านหนังสือให้จบ 12 เล่มใน 1 ปี A achievable ทำได้จริง เป้าหมายต้องท้าทาย แต่ก็ต้องเป็นไปได้ ไม่เกินความสามารถของเรามากเกินไป R relevant เกี่ยวข้อง เป้าหมายต้องมีความสำคัญ และสอดคล้องกับคุณค่าในชีวิตหรือเป้าหมายระยะยาวของคุณ T time bound มีกรอบเวลา ต้องมีกำหนดเวลาที่ชัดเจนว่าคุณจะทำให้สำเร็จเมื่อไหร่ เช่น ภายใน 6 เดือน ภายในสิ้นปีนี้
เหมือนกับการทำโปรเจกต์เลยใช่ไหมคะพี่ตะวัน
ใช่ถูกต้องเลยครับ ยิ่งแผนละเอียดเท่าไหร่ โอกาสสำเร็จก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นครับ
ต่อที่ขั้นตอนที่ 3 ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอและมีวินัย Take consistent action and discipline นี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุด และเป็นจุดที่หลายคนล้มเหลวครับ เริ่มต้นเล็กๆ แต่สม่ำเสมอ ไม่ต้องรอให้พร้อม 100%เริ่มทำจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้ในแต่ละวัน เพื่อสร้างโมเมนตัม สร้างนิสัยทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของคุณ เหมือนที่เราคุยกันในตอนสร้างนิสัยเลยครับ เอาชนะการผัดวันประกันพรุ่ง ลองใช้เทคนิคโปโมโดโรหรือกำหนดเวลาที่ชัดเจนในการทำงานเพื่อเป้าหมายของคุณ และมีวินัย แม้วันไหนจะรู้สึกขี้เกียจหรือเจออุปสรรค ก็ต้องพยายามกลับมาทำต่อให้เร็วที่สุด
คือต้องทำต่อเนื่องไม่ท้อถอยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ความสำเร็จไม่ได้มาจากความพยายามแค่ครั้งเดียว แต่มาจากความสม่ำเสมอครับ ถัดไปขั้นตอนที่ 4 ติดตามความก้าวหน้าและปรับแผน track progress and adjust plan การทำตามแผนอย่างเดียวไม่พอครับ เราต้องคอยตรวจสอบด้วย บันทึกและวัดผล ใช้สมุดบันทึก แอปพลิเคชัน หรือตารางเพื่อติดตามความคืบหน้าของเป้าหมายของคุณ ทบทวนเป็นประจำอาจจะทุกสัปดาห์หรือทุกเดือน เพื่อดูว่าคุณอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องหรือไม่ ฉลองความสำเร็จเล็ก ๆ เมื่อคุณทำเป้าหมายย่อยสำเร็จ ให้รางวัลตัวเองเล็ก ๆ น้อยๆ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่ให้หมดไฟ ปรับแผนเมื่อจำเป็น ถ้าพบว่าแผนไม่ work หรือมีอุปสรรคที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อย่ากลัวที่จะปรับเปลี่ยนแผน การยืดหยุ่นเป็นสิ่งสำคัญครับ
เหมือนกับการรีวิวตัวเองตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การติดตามผลจะช่วยให้คุณเห็นจุดที่ต้องปรับปรุง และทำให้คุณไม่หลงทางครับ
ขั้นตอนที่ 5 มีทัศนคติเชิงบวกและไม่ยอมแพ้ Maintain a positive mindset and persistence สุดท้ายนี้สำคัญมากเพราะมันคือเชื้อเพลิงที่จะขับเคลื่อนคุณไปสู่เป้าหมายครับ เปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลว มองว่าความล้มเหลวคือบทเรียน ไม่ใช่จุดจบ จินตนาการถึงความสำเร็จ การมองเห็นตัวเองทำเป้าหมายสำเร็จ จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจและพลังบวก อยู่กับคนคิดบวก ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่สนับสนุน ให้กำลังใจและเชื่อในตัวคุณ ฝึก growth mindset เชื่อว่าคุณสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้เสมอ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็ตาม ไม่ยอมแพ้ เส้นทางสู่เป้าหมายอาจจะไม่ได้ราบรื่นเสมอไปครับ แต่คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ไม่ยอมแพ้กลางคันครับ
เหมือนกับการมี mindset ที่ดีที่เราคุยกันในตอนก่อนหน้านี้เลยนะคะพี่ตะวัน
เป๊ะเลยครับ เพราะ mindset คือรากฐานของทุกความสำเร็จครับ ทั้ง 5 ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่พิสูจน์แล้วว่า ช่วยให้ทุกคนมากมาย บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้จริงครับมินา
มีนาจะลองเอาไปใช้กับการลดน้ำหนักที่ตั้งใจมานานเลยค่ะพี่ตะวัน
ยอดเยี่ยมครับจำไว้นะครับว่าการตั้งเป้าหมายไม่ใช่แค่การฝัน แต่คือการสร้างแผนที่ และลงมือเดินตามแผนที่นั้นอย่างมุ่งมั่น
เหมือนสื่อว่ามีพลังที่จะเริ่มต้นแล้วอะค่ะพี่ตะวัน
ใช่เลยครับ เมื่อคุณสามารถสร้างเป้าหมายและทำให้สำเร็จได้ คุณจะพบว่าชีวิตของคุณมีคุณค่ามากขึ้น มีความหมายมากขึ้น และพร้อมที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับตัวเอง และคนรอบข้างได้อย่างเต็มที่ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้เพื่อนๆหลายคนน่าจะนำไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองได้เลยใช่ไหมคะพี่ตะวัน
ใช่ครับ ขอให้ทุกคนกล้าที่จะฝัน และกล้าที่จะลงมือทำเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตครับ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยให้ทุกวันของคุณเป็นโอกาส อย่าลืมกดติดตาม The Shortkey Podcast ในทุกแพลตฟอร์มที่คุณฟัง
เพราะ The Shortkey Podcast จะเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสของคุณครับ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
The Shortkey Podcast Podcast ที่จะเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสของคุณ